สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง MiMint CH อีกแล้วนะคะ อยู่กันในเกม Gas Station Simulator นั่นเอง ก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ สถานะตอนนี้นะคะ น้ำมันของเราใกล้หมดนะคะ สวัสดีนะคะ คุณลูกค้า เอาน้ำมันกี่ดีคะ ฉันเอาสักสามร้อยจ้า ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบคุณค่ะวิคุณตำรวจมา สวัสดีนะคะ คุณตำรวจ เราขอไปงัดรถคุณตำรวจเลยละกัน ขออนุญาตงัดนะคะ คนนี้ลงมาจากรถหรือยัง อ๋อ เดินไปแล้ว มา เราจะมาดูกันนะคะว่าสามารถงัดได้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราทำความสะอาดร้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ สวัสดีจ้า น้ำมันเก้าหนึ่งเต็มถังค่ะ ไม่น่าเต็มนะคะ ขอบคุณค่ะ มีคนมาเติมน้ำมันนะคะ เก้าหนึ่งค่ะ ครึ่งถังนะคะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ น้ำมันหมด ชีพแล้ว ปิดร้านดูน้ำมัน เอ่อ ร้อยเก้าสิบห้าเหรียญนะคะ อันนี้น่าจะขายได้ ขอขายก่อนนะคะ สั่งซื้อค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทาสีข้างในกันนะคะ เพื่อให้มันดูแบบสวยงาม ข้างในนะคะ ก็จะออกเป็นโทนแบบสีออกอิฐอิฐนิดนึง อุ๊ย รถน้ำมันไม่ใช่สีเขียวแล้วนะจ๊ะ รถสีแดงแล้วเนาะ โอเคนะคะ เราได้ทำการเปิดวาล์วน้ำให้น้ำมันเข้าไปแล้ว โอ้โห โอ้โห น้ำมันก็แรงเกิน โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ยสวย อ่ะตรงนี้นะคะ น้ำตาลไปเลย รับแสงแดดได้ดีนะคะ อุ้ยดูแบบสวยขึ้นมาเลยอ่ะ เก๋เวอร์ ร้านเปิดเรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ เราจะต้องทำให้ความนิยมของเรานะคะ เพิ่มขึ้นนั่นเอง เราจะดูตรงเลเวลข้างบนนะคะ ตอนนี้เราได้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวเรามาสั่งของที่โรงงานกันนะคะ โห ไม่น่าพอนะคะ หมายถึงตังเราอ่ะ ไม่น่าพอนะ รู้งี้นะคะ เรามาทำการขโมยของกันเลยดีกว่าค่ะ อุ้ย โอ้โห สำเร็จนะคะ นี่อะไรวะ เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนนะคะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย การ์ด เฮ้ย ได้การ์ดอะไรอ่ะ งัดฝากระโปรงก่อน อันนี้ยากนะคะ เฮ้ย เขาเห็นเรางัดไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณจอมมี่ เดี๋ยวมาคิดเงินให้กับลูกค้าก่อนนะ นี่นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เยี่ยมมาก โห มีรถมาหลายคันเลย อย่างนี้ต้องโดน โดนเจาะนะคะ เอ้ย เรียบร้อย เราไปเอารถตักก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาขนทรายออกเนาะ ไปกันเลย โอ้ย ตักยากเหลือเกิน ตักยากตักเย็นมาก ตอนนี้เดี๋ยวเติมน้ำมันให้กับลูกค้าก่อนนะ อ่า เอาสี่ร้อยจ้าน้องหนูค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอโทษที่ช้านะคะ อุ้ยนานเหลือเกินนะจ๊ะ ฉันรอมานานแล้วกว่าจะได้กินขนม ขอบคุณนะคะ เอาสี่ร้อยจ้า ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตพลิกล็อกก่อน ยากซะด้วย เฮ้ย เราผ่านในการเพิ่มอัปเกรดสถานีน้ำมันเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ความนิยมอันดับสามแล้ว I'm so sorry นะคะ รถติด รถติดนะคะ ผมกำลังจะไปทิ้งทรายเลยอะเฮจ้า เขาบอกว่าให้เรานะคะซื้อเวิร์กช็อปจากแท็บ พี ซี นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะเรามีเวิร์กช็อปในการซ่อมรถเรียบร้อยนะคะ อุ๊ย ขออภัยนะคะ สวัสดีนะคะคุณลูกค้า ซ่อมยังไงให้กดปุ่มสีเขียวนะคะ สาม สอง หนึ่ง อ๋อ เอายางมาเปลี่ยนใช่ปะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราได้ยางมาเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ทำการ เอาอันนี้ออก อู้ โอเค เปลี่ยนยางเข้าไปนะคะ ใส่ตะปูก็ อุ๊ย แป๊บหนึ่งนะคะ คุณลูกค้า แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ชิปละ ลืมใช้นี่ลุง เกือบไปแล้วนะคะ อุ๊ย ทำยังไงดี เหลืออีกสิบวิ สวยของแท้ ของแท้แน่นอน อุ้ย อุ้ย มาอีกแล้ว อย่านะคะ อย่า อย่าเอาของหนูไปค่ะ นี่ ไม่จ่ายตังค์ใช่ไหม เอาอะไรไปบ้างวะเนี่ย อ๋อ เอานาฬิกาเก่ากับไม้แขวนเสื้อนะคะ ขอโทษนะคะ คุณลูกค้า พอดีว่าผมไม่ได้จ่ายตังค์ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ซ่อมรถนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้องการเปลี่ยนอะไรอีกไหม เอ่อ อ๋อ ประตูพังนะคะ ประตูนี่ต้องใช้อะไรก่อน เลื่อยปะ อ่ะ ฟันประตูทิ้ง ไม่ใช่หรอ เอาอะไรอ่ะ ต้องการน้ำยาลบรอยขีดข่วนนะคะ น้ำยาอันนี้ป่าวะ โอ้ ใช่ด้วย จึ๊บจึ๊บ อ๋อ ฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นมีอะไร ฝั่งนี้นะคะ ต้องเปลี่ยนกระจกใหม่เนาะ เปลี่ยนกระจก เอากระจกไปก่อน กระจกแตก ทำการเปลี่ยน โอ้ เรียบร้อยนะคะ ซียูค่ะ ขอบคุณนะคะ เติมน้ำมันต่อก่อน คิดเงินนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ มางัดรถกันเถอะ มานะคะ เราจะมางัดรถกัน โอ้โห สำเร็จแล้วนะคะ งานต่อไปนะคะ สั่งซื้ออะไหล่รถยนต์เพิ่มเติมนะคะ มาสั่งซื้ออะไหล่กัน เอาเป็นยางแล้วกันนะคะ เอาแค่ยางก็พอละ ตังก็ไม่ค่อยจะมีด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เมื่อรถส่งของมาถึงนะคะ ให้นำชิ้นส่วนรถยนต์ทั้งหมดไปที่โกดังนะคะ โอเค รถส่งของอยู่ไหนนะ น่าจะยังไม่มานะคะ ตักทรายต่อแล้วกัน โอเค ตักเลย โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเทตรงนู้นกัน วันที่เจ็ดแล้วยังไม่ได้นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอารถจอดไว้ตรงนี้แหละ อ่า โอเค ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไปที่โกดังกันนะคะ เพื่อที่จะเอาของไปใส่ในสต็อกเรานะ ชึบ โอเค มาแล้ว เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนยางนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอายางต่อกัน อ่า เอายางนะคะ อ่า เดี๋ยวเราวางยางก่อนนะ จึ๊บ แล้วก็คลิกที่ยางนะคะ เพื่อมาเปลี่ยน
อ่าสองร้อยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ต้องไฟเย็นนิดนึงนะ อ่าโอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ
อ่า เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ อ่ะ ความท้าทายของเรานะคะ เราต้องเติมน้ำมันให้กับลูกค้านะคะ สิบเอ็ด คันนั่นเอง แล้วก็บริการลูกค้าในร้านนะคะ ยี่สิบห้า คนนั่นเองค่ะ แล้วก็ซ่อมรถ ห้า คันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราทำการทาสีร้านก่อนนะ อันนี้จะเป็นร้านซ่อมนะคะ อุ้ย ทาผิดชีวิตเปลี่ยน เออ มันก็เก๋ดีนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราทำการเปิดปั๊มน้ำมันกันเลย ตอนนี้นะคะ ก็รอลูกค้าเข้ามาใช้บริการนะคะ สำหรับปั๊มน้ำมันของเรานะ อ่ะ เดี๋ยวเรากู้เงินลุงมานะคะ ขอกู้สัก หนึ่งพัน แล้วกันนะคะ มา ยอมกู้ หนึ่งพัน เพื่อน้ำมันนะคะ โอเค สั่งซื้อเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้บริการเก็บขยะที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะทำการเพิ่มสินค้าในสต็อกนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้น้ำมันเรามาส่งและก็พร้อมกับสินค้าในสต็อกหรือเปล่านะ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ที่เก็บขยะ เออ โอเคค่ะ มีของมาส่งที่โกดังเรียบร้อยแล้ว เข้ามาได้เลย เราก็ทำการเอาของไปวางบนสต็อกได้เลย โอเคนะคะ ปิดโกดังเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะไปบริการลูกค้าเหมือนเดิม อ่า เรามาดูกันนะคะว่าคันนี้จะมีอะไร โอเค เยี่ยมเลย วิรถตำรวจมา เออ ไม่มีอะไรค่ะ ชมนกชมชมกาก่อน โอ้ พระจันทร์เนี่ย โอ้โห ไม่เห็นมีนกสักตัวเลยนะ เสร็จโจร ขยี้ต้องบาดใจ มาสิครับ อึ๊บ อือหือ ขอบคุณนะคะ มาดูกันนะคะ ว่ารถตำรวจจะมีอะไร โอ้โห วิเราได้อะไรมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเปิดดูนะคะ อู้ โอเค เรียบร้อยนะคะ ของเยอะแยะเลยนะคะ คุณลูกค้า สามารถเลือกชมได้เลย เลือกซื้อได้เลยนะคะ เอาเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห กลิ่นมันตุตุมาจากไหนขยะนี่เอง รถต้องการซ่อมด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คุณลูกค้าค่ะ อุ๊ย คุณลูกค้าเห็นหมดว่าเราถืออะไรนะคะ อ๋อ เอาไปทำการซ่อมรถมาเมื่อกี้ค่ะ ข้างนอกเนาะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะคะ เติมน้ำมันก่อน จึ๊บ อือหือ ขอบคุณนะคะ นี่คันนี้เลย ยากซะด้วย ดูสิ อุ๊ย โอ้โห พังเลย เฮ้ย โอเค ได้โฮมอะไรมาสักอย่างนะคะ อันนี้ก็ยากนะ โอเค นี่ดีดีดี เราทำดีมาก ขออนุญาตแงะ แงะหน่อยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เลิศเลิศ ปังไม่ไหวนะคะ ตอนนี้ ว้าว ขอบคุณค่ะ ถ้าเราลองเจาะข้างหลังล่ะ อุ้ยได้ด้วยอ่ะ ขอแงะหน่อยนะคะ คุณลูกค้า เผื่อว่าจะมีอะไรนะ มีอะไรหมายถึงว่าแบบของพังอะไรแบบนี้ ห้าร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ สุดยอด Amazing โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปที่โรงซ่อมเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีรถเข้ามาซ่อมแล้ว ให้ทำอะไร โอ้โห เปลี่ยนยางไม่มียาง ทำยังไงดี ไปสั่งซื้อยางก่อนนะคะ โอ้ ตังก็ต้องจ่ายก่อนด้วย อ่ะ เอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูในกระเป๋าของเรานะคะ ว่ามีอะไรขายได้ไหม อุ้ย อันนี้ขายได้ อู้ โคมไฟสวยมาก โอเค ตอนนี้นะคะ อุ๊ย ไม่ขาย ไม่ขาย โคมไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาตั้งตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันมืดมาก นี่ โอเค สวยงามพระรามแปดมากเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปงัดรถตำรวจ <laughs> เจอเลย โอเค เรียบร้อยนะคะ เฮ้ย รถนี้สวย รถนี้สวย สวยเกิน สวยเกิน บาดตาบาดใจ โอ้โห คนอะไรมันรวยขนาดนี้คะ ขอถามหน่อย เออ นี่ ขอบคุณนะคะ โอเค เดี๋ยวเราสั่งยางมานะคะ เวิร์กช็อป ยางเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราใช้หนี้ลุงก่อนนะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราจ่ายหนี้ลุงเรียบร้อยแล้ว มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูในกระเป๋านะคะ ว่าเราได้อะไรมา นี่ได้กองมา โอ้โห ราคาแพงด้วย แล้วก็โคมไฟติดหน้าร้านเหรอ อืม เอาติดตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ นี่ โอ้โห ดูมีอะไรเยอะขึ้นนะคะ รูปภาพ อ่า ประดับไว้ก่อนละกัน เก็บขยะก่อนนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย โอ้ ความนิยม เลเวลสี่แล้ว เย้ โห สุดยอดไปเลย เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ อุ้ย สวัสดีค่ะลุง ชอมมี่มาอยู่แล้วเหรอ โอ้โห โอ้โห คนเยอะมาก ขออนุญาตนะคะ ทั้งห้าคน ขอบคุณนะคะ และอีกคนเดียวนะคะ ความท้าทายของเราก็จะเสร็จแล้ว อุ้ย รถตำรวจง่าย โอเคค่ะ อุ้ยรถนี้สวยจัง เจอแน่ ไปคิดเงินก่อนนะ คุณตำรวจ อย่ามองอย่างนั้นสิคะ ฉันไม่ได้ไปทำอะไรมานะ ขอบคุณค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะ เราทำงานเสร็จสมบูรณ์แล้ว ต่อมาเขาบอกว่าให้เรานะคะ อัปเกรดปั๊มน้ำมันของคุณให้เป็นเลเวลสามนั่นเอง ดูกันนะคะ อัปเกรดเลเวลสาม โอ้ ตังค์ไม่พอด้วยนะ ไปหาแงะรถก่อนนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อย รถคันนี้แล้วกัน โอเค อ่ะ มาดูนะคะว่าในกระเป๋าที่เราได้มานะคะ มีอะไร โอ้โห โอ้โห โอ้ my god Don't you knowมัน starfish โอ้โห มันจะอะไรใหญ่ขนาดนี้คะพี่ ใครบางอาจที่จะมาขโมยโคยเขา ขโมยของนะจ๊ะ ต้องเจอพี่หมีดุร้าย นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ขออนุญาตอัปเกรดก่อนนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ว้าว โอเคนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าบูรณะป้ายรถเมล์นะคะ มาลองดูกันนะคะว่าเราจะต้องเสียตังค์เท่าไหร่ นี่ สามร้อยนะคะ ตังค์ไม่พอ อ๋อ ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวกู้เงินลุงมาแล้วกัน นี่ กู้อย่างเดียวนะคะ กู้อย่างเดียว ลุงลุงขอกู้หน่อย สักสองพัน ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ จัดไป นี่น้ำมันด้วย นี่ เขาจะมาจอด อุ้ย เอ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เอเลี่ยนมาได้ยังไงอะ โจะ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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปั๊มน้ำมันนะคะ ขอบคุณที่มาใช้บริการนะคะ เอาผมลำไปต่อแล้วกัน เชดปลดล็อก party bus จ้า มีโทรศัพท์มาจากลุงของเรา เฮ้ย ชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ เป็นยังไงบ้างหลานชาย หวังว่าคุณจะไม่ได้ถูกเหยียบย่ำเพราะลูกค้าทั้งหมดที่มาจากรถบัสคันนั้น ฉันได้ยินคนงานบอกฉันว่ารถบัสมีเอเลี่ยน จริงเหรอ ความแตกต่างอาจจะเล็กน้อยนะตอนนี้อะ ถ้าคุณรู้สึกทำงานหนักเกินไป
ลองลงทุนในความช่วยเหลือบ้างไหม เชื่อฉันเถอะ มันเป็นการประสบผลสำเร็จที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง จากการเป็นผู้รับผิดชอบ ลองดูสักตั้ง แล้วดูว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร กับการที่ได้เป็นเจ้าของสถานประกอบการเอง
โหลุงแนะนำมาขนาดนี้ก็จัดไปเลยครับ ตอนนี้นะคะ เราจะต้องใช้ พี ซี นะคะ ซื้อรถพ่วงนั่นเอง ซื้อไปเลย โอ้โห เรียบร้อยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นที่พักของพนักงาน มา มาจ้างกันนะคะ เราจะจ้างใครดีนะ อ๋อ งั้นจ้างคนนี้นะคะ เพราะว่ามีทักษะ สอง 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 อ่า จัดการเลย ถ้ามีตังค์เดี๋ยวจะมาจ้างอีกนะจ๊ะ ต่อมานะคะ เราจะต้องค้นหาพนักงานของเรานะคะ และมอบหมายงานให้เขานั่นเอง พนักงานนะคะ สามารถพบได้ที่ข้างโกดัง นี่หรือเปล่า สวัสดี อ่าคุยนะคะ งานหลักของเธอนะคะ ก็จะต้องเอ่อเป็นแคชเชียร์นะ ก็งานรองของเธอจะต้องเติมน้ำมัน วันกลางคืนโอเคกลางคืนนะ เพราะว่าเราจะเปิดกลางคืน เดี๋ยวตอนกลางวันเราทำเอง โอเค เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ให้ทำงานแล้วนะคะ พนักงานของคุณนะคะทำงานเป็นเวลา แปด ชั่วโมง โอเค เราเก็บขยะก่อนโอ้ยปลาดิ้นมาจากไหน ใครที่ชอบ อี พี นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ เจอกัน อี พี หน้านะ บ๊ายบาย